สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแปลงไฟล์นามสกุลต่างๆนะครับ โดยใช้โปรแกรม Format Factory นะครับ ซึ่งโปรแกรม Format Factory เป็นโปรแกรมฟรีแวร์นะครับ ที่เป็นโปรแกรมฟรีเอาไว้ให้ให้สำหรับแปลงไฟล์นะครับ โดยสำหรับใครนะครับที่ชอบแปลงไฟล์นะครับอาทิเช่นแปลงไฟล์จาก เอ็ม พี โฟร์ กลายเป็น ดับเบิลยู เอ็ม เอ หรือเป็น ดับเบิลยู เอ็ม วี นะครับก็ได้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือไฟล์ต้นฉบับของเรานะครับ จากนั้นก็โปรแกรม Format Factory นะครับ ก็เอาไปทำการดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรม Format Factory นะครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้งบน Windows ของเรานะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาแถบด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟล์ปลายทางที่เราจะให้แปลงเป็นนามสกุลอะไร สมมุติเรามีไฟล์ต้นฉบับอยู่ไฟล์หนึ่ง เราต้องการแปลงเป็น เอ็ม พี โฟร์ เราก็ให้กดที่ เอ็ม พี โฟร์ หรือถ้าต้องการแปลงเป็น เอ วี ไอ ก็ให้กดที่ เอ วี ไอ นะครับ หรือต้องการแปลงเป็น W เอ้ย เอ็ม พี จี ก็ให้แปลงกดที่ เอ็ม พี จี สมมติผมต้องการแปลงไฟล์เป็น เอ็ม พี โฟร์ ผมก็กด เอ็ม พี โฟร์ หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะครับ ตรงนี้มันจะมีเมนูคำว่า add file จากนั้นให้ทำการกด add file ไปหนึ่งครั้งนะครับ add file จากแล้วจากนั้นเราก็เลือกต้นฉบับว่าเก็บอยู่ที่ไหนนะครับ ให้เลือกคลิกไฟล์ต้นฉบับนะครับ แล้วก็กด open นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้จะเห็นไหมครับ ก็ทำการนะครับ มัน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 ก็จะบอกว่าเราทำการจะแปลงไฟล์อะไรนะครับ ส่วน output folder ก็ให้เราเลือกปลายทางนะครับ เมื่อเมื่อเราทำการแปลงเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะจะให้เก็บไว้ที่ไหน ก็ถ้าต้องการเปลี่ยนก็ให้กด change นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนก็เดี๋ยวเวลามันแปลงเสร็จมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เองนะครับ แต่แนะนำว่าให้เปลี่ยนมาเป็นไดรฟ์ที่หาง่ายๆแล้วกันนะครับ เมื่อเราทำการเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดโอเคนะครับ เมื่อทำการกดโอเคเสร็จแล้วก็ให้กดไฮไลท์ไปที่ไฟล์ที่เราต้องการนะครับ ที่เราเนี่ยครับเห็นไหมครับ กดให้ไปไฮไลท์ที่ไฟล์ที่เราต้องการจะแปลงนะครับ จากนั้นจากนั้นกด start นะครับ แล้วก็รอ convert state ตรงนี้ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ปลายทางนะครับ ที่เราทำการเปลี่ยนไฟล์นามสกุลที่เราเลือกตรงนี้เรียบร้อยครับ ก็วันนี้ขอจบวิธีการแปลงไฟล์นามสกุล Windows เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ